จี้ไปจี้ลึกๆจี้ลึกๆเอาให้มันสะอาด นี่แหละนี่แหละ ตามซอกด้วยตามซอก นั่นแหละนั่นแหละ และนั่นคือการล้างห้องเครื่องของพี่ แม้กระทั่งบางครั้งเครื่องยนต์เนี่ยเดินไม่เรียบเราก็สามารถล้างปีกผีเสื้อได้ หรือว่าการวัดเขาเรียกว่า Air 4 ตัววัดอากาศเข้าห้องเผาไหม้ตัวนี้เราก็สามารถล้างได้ หรือว่าตามซ็อกเก็ตต่างๆพวกนี้เราก็จะมีสเปรย์ในการล้างทำความสะอาดได้ แม้กระทั่งตอนที่เราสตาร์ทช่วงเช้าๆ และไดสตาร์ทหมุนไม่ดีเพราะว่าทุ่นอาร์เมเจอร์เนี่ยมันสกปรกเราก็สามารถใช้สเปรย์ตัวนี้ในการล้างทำความสะอาดได้ด้วยเหมือนกัน หรือว่ารถของใครที่ผ่านการใช้งานมาสัก 40,000 โล 50,000 โล หรือ 60,000 โล ไม่เคยเปลี่ยนสายพานเลยและสายพานพวกนี้เราก็สามารถล้างทำความสะอาดโดยใช้สเปรย์ในการฉีด แม้กระทั่งเบรกรถยนต์ที่มันมีเสียงดัง เพราะว่าคราบเขม่าขี้ฝุ่นเหล็กต่างๆเนี่ยเกาะตามซอกตามคาลิเปอร์เบรกแล้วก็จานเบรกเราก็สามารถฉีดสเปรย์ล้างได้เหมือนกัน รวมถึงโซ่จักรยาน ซึ่งสเปรย์ WD เนี่ยมีสเปรย์หลากหลายให้ใช้งานแตกต่างกันไป อยู่ที่เราเลือกใช้สเปรย์ให้เหมาะกับการใช้งานแต่ละอุปกรณ์ โย่